สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการปั๊มไลค์ชาวต่างชาตินะครับ ก็จะเป็นปั๊มไลค์ราคาถูกมากๆนะครับสำหรับบริการนี้นะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆทำการ search หาเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับ ขีด ที เอช นะครับ หรือคลิกลิงก์ได้จากใต้คลิปนี้โดยตรงเลยนะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะเก็บเว็บไซต์นะครับ ก็จากนั้นนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เราก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ จากนั้นทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกสองอันด้านล่างนี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการนะครับ จากนั้นทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ แล้วก็หากใครนะครับที่มี Gmail ก็สามารถสมัครผ่านทาง Gmail ด้านล่างได้เลยนะครับ เมื่อทำการสมัครเสร็จแล้วนะครับ เราก็ย้อนกลับมาที่หน้า เข้าสู่ระบบนะครับทำการลงชื่อเข้าใช้งานนะครับ เมื่อทำการลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าแรกของในเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีประกาศของทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านบนนี้นะครับ เพื่อนเพื่อนคอยสังเกตแล้วก็อ่านกันด้วยนะครับเพราะบางครั้งก็จะเป็นประกาศกิจกรรมการลดราคานะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรม วันลอยกระทงนะครับ มีลดราคาถึง สาม วันด้วยกันนะครับ ด้านซ้ายนี้จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ที่มีมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะบางบริการนะครับ ก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่ผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินให้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีช่องการเติมช่องทางการเติมเงินให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ ทีมาดูวิธีการปั๊มไลค์คนไทยกันบ้างนะครับ ปั๊มไลค์คนปั๊มไลค์ต่างชาติกันบ้างนะครับให้เรามาคลิกที่ Facebook หมวดหมู่นะครับ ก็ให้เรามาเลือกที่ถูกใจโพสต์นะครับ รูปวิดีโอนะครับ จากนั้นในส่วนบริการนะครับ เพื่อนๆทำการเลื่อนลงมานะครับ ก็จะเจอบริการนะครับ ที่มีชื่อว่าถูกใจโพสต์รูป Facebook นะครับ บริการที่ หกหนึ่งเจ็ดสาม นะครับ จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ในช่องว่างนี้นะครับ ครับให้เราไปที่ Facebook นะครับทำการเลือกโพสต์ที่ต้องการนะครับทำการคลิกถึงวันเวลานะครับ ตรวจสอบสถานะโพสต์ด้วยนะครับ ว่าเป็นสาธารณะหรือเปล่านะครับ เมื่อทำการตรวจสอบเสร็จแล้วคัดลอกลิงก์มาได้เลยนะครับนำมาใส่ในเว็บไซต์แล้วก็พิมพ์ปริมาณที่ต้องการได้นะเลยนะครับ ต้องการกี่ไลค์ก็พิมพ์กันไปนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูสักหนึ่งร้อยนะครับ เพราะขั้นต่ำจะอยู่ที่ห้าสิบนะครับทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วก็จะมีข้อความเขียวๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ และทางเว็บไซต์จะให้รหัสคำสั่งซื้อมาให้ด้วยนะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้านะก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งแอดมินได้นะครับ มีแอดมินคอยตรวจสอบให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ก็สะดวกมากนะครับ แล้วจะมีรายละเอียดที่เราเมื่อได้สั่งซื้อไปนะครับ หากเพื่อนๆนะครับที่ทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้ว หรือต้องการจะดูย้อนหลังนะครับ ก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อได้นะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมี รายละเอียดในที่เราเพิ่งได้ซื้อไปนะครับ ก็จะเป็น รหัสคำสั่งซื้อนะครับ แล้วก็จะเป็น ปริมาณค่าบริการนะครับ แล้วก็มีบริการที่เราสั่งซื้อนะครับ ลิงก์นะครับ แล้วก็มีสถานะบอกนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายของทางเว็บไซต์ให้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หากเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มาดู บริการต่อมานะครับ ก็จะเป็นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลงมือถือได้จากตรงนี้เลยนะครับ บริการเติมเงินนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกถึง หก ช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทางสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เติมเงินผ่านการโอนเงินนะครับ มีการแนบสลิปนะครับ เราให้เราเอาสลิปมาแนบจากตรงนี้นะครับ แล้วยืนยันนะครับ ภายใน สิบห้า นาทีนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แสดงให้เราเห็นนะครับ ว่าเราได้ทำการเติมเงินไปเท่าไหร่นะครับ True Money Wallet นะครับ อั่งเปา Wallet นะครับ เหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็จะเป็น Perfect Money นะครับ ใช้เหรียญ ยู เอส ดี นะครับ ต่อมานะครับ ได้เป็นบริการนะครับ กับบริการทั้งหมดก็จะอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาค้นหาได้นะครับ พิมพ์ข้อความที่ต้องการนะครับ แล้วก็ สามารถกดเข้าไปดูบริการนะครับ ก็จะมีรหัสคำสั่งซื้อบอกนะครับ หรือเราต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถคลิกได้จากด้านหลังนี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดของการให้บริการอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ หากใครนะครับต้องการรายได้เสริมนะครับ สามารถคัดลอกนี้นี้แล้วก็ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ ก็จะได้รับค่าอัตราค่าแนะนำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ ก็จะมีรายได้บอกตรงนี้นะครับ เช่นนี้นะครับ แล้วก็ยอดยอดที่เราได้เหลือในเว็บไซต์นะครับ ที่เรายังไม่ได้เบิกไปก็จะ แสดงอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถกดส่งขอเบิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ มาดูวิธีการติดต่อแอดมินกันบ้างนะครับ ให้เรามาที่หน้าแรกนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ มีอยู่สองช่องทางด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นทาง ไลน์ ไอ ดี ก็สามารถแอดไป แล้วก็สามารถติดต่อแอดมินได้โดยตรงเลยนะครับ หรือต้องการฝากติดต่อแอดมินผ่านตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถ ฝากข้อความนะครับ โดยให้เราพิมพ์หัวข้อเรื่องนะครับ รหัสคำสั่งซื้อนะครับ คำร้องขอนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ข้อความได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ แล้วก็สามารถ ฝากรูปให้แอดมินได้เช่นกันนะครับ โดยคลิกได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็กดส่งตั๋วนะครับ ข้อความแอดมินก็จะมาตอบอยู่ด้านขวาตรงนี้นะครับ ทีนี้มาดูบริการที่เราสั่งซื้อกันบ้างนะครับ ว่าขึ้นแล้วหรือยังนะครับ
ตอนนี้ยอดไลค์ของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ใช้เวลาไปประมาณ สองถึงสาม นาทีเองนะครับ ก็ไวมากๆนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ต้องการไลค์ราคาถูกแล้วก็ขึ้นไวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ